88FISHINGCAMP ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้เป็น DAIWA ROD Holder นะครับผม เป็นที่ จับคันเบ็ดนะครับ ที่ตั้งคันเบ็ดบนเรือบนสะพานนะครับ บนกาบเรือบนสะพานปลาบนพื้นปูน พื้นปูนไม่ได้เดี๋ยวต้อง มีคานมีอะไรให้เขาจับนะครับผมนะ มาดูกันว่าหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้เป็นของ Daiwa นะฮะ ข้างบนหน้าแรกก็จะมี วิธีการใช้งานนะครับ หรือไดอะแกรม แล้วก็หน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ จะมีอยู่2ส่วน ส่วนนี้คือที่จับคันเบ็ดนะครับ แล้วก็ส่วนนี้คือที่ต้องไปยึดกับเรือหรือพวก สะพานปลากำแพงผนังอะไรพวกนี้นะครับ นะ มันก็จะเลือกปรับระดับได้เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ นี่ก็ปรับได้อย่างนี้ตามนี้นะครับ เลือกเอานะครับ ว่าจะปรับตรงไหนตรงไหนตรงไหนก็เนี่ยขยับให้มันตรงรูนะครับ แบบนี้ นะ แล้วก็บีบตัวนี้เข้าไปนะครับ ส่วน ถามว่ามันยาวขนาดไหนนะครับ นี่มันสามารถยืดออกได้อีกนะครับ โดยการกด2อันนี้นะครับ แล้วก็ดึงมันออกมาแบบนี้ นะครับ กดเดี๋ยวผมจะดึงให้สุดเลยนะ เห็นไหม นี่ อันนี้คือสุดเลยนะฮะ เห็นไหมครับ ยืดได้ยาวมาก เดี๋ยวขอวัดก่อน พอดีตลับเมตรไม่มีนะครับ เลยต้องใช้ไม้บรรทัดแทนนะครับ ยืดออกมาแล้วเนี่ยประมาณ35 เซนนะครับ35 เซนนะครับความยาวนะครับ35 เซนผมก็คิดว่ากาบเรือคงไม่มีอะไรใหญ่ประมาณถึง35 เซนนะผมว่ามันน่าจะประมาณสัก10 ถึง 20ก็นี่ก็ใหญ่แล้วนะกาบเรือนะครับผมนะ ก็ลองดูนะครับผมนะ แล้วก็ไอ้พวกตามสะพานปลาที่มี กำแพงมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ยึดได้นะครับนะแล้วก็ถ้ากลัวว่ามันติดตัวนี้ใช่ไหมครับ มันสามารถถอดได้นะครับ ถอดได้หมดเลยเนี่ยครับขันน็อตตัวนี้นะครับ หรือไม่ก็ปรับขึ้นลงได้นะครับ ถ้ากลัวมันเกะกะก็ปรับขึ้นมาไว้ข้างบนแบบนี้ นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จับไปนะครับ นะเนี่ยมันถอดออกได้หมดนะครับ อันนี้ก็ปรับได้นะครับ โดยการขันน็อตตรงนี้นะครับ ก็ปรับขึ้นลงได้ ตัวนี้ก็ปรับล็อกให้มันแน่นนะครับ ถ้าไม่เห็นภาพผมจะทำให้ดูนะครับผม ตัวนี้นะครับถอดออกมา ถอดแค่ฝั่งเดียว นะครับ อันนี้ปรับให้มันสูงหน่อย มันเป็นคล้ายๆตัวล็อก กับลอกกับคันนะครับ คล้ายๆกันเลยนะครับ แล้วก็เอาคันนะครับ มาใส่ตรงนี้ นะ ขออนุญาตปรับก่อนนะครับ ด้ามใหญ่ไปนิดนึง เขาก็จะมียางรองมาให้นะครับ ยางบนยางล่างเลยนะครับรองนะฮะกันคันเป็นรอยนะครับ เพราะพวกนี้เป็นสแตนเลสนะครับผม ก็จับตรงนี้นะครับ แล้วก็มันเข้ามานะครับ ล็อกไว้แบบนี้นะฮะ แล้วก็ขันน็อตให้แน่น จะจับขึ้นมาลึกกว่านี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัดแล้วแต่ชอบนะครับผม อันนี้ผมแค่ลองให้ดู นะครับ ขันน็อตตัวนี้ให้แน่นนะครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมขอขยับชุดนี้แป๊บหนึ่ง อันนี้ขอไว้ที่ข้างในสุดเลยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับเอามาใส่แบบนี้นะครับกดลงไปตรงๆและยกขึ้นนะครับพาดอุ๊ยไม่ถึงนะฮะผมจับอันนี้ต้องขอเดี๋ยวขอปรับนิดนึงจะได้เห็นภาพนะขอเป็นปลายๆหน่อยโอเคจริงๆตรงนี้มันคือเวลาที่เราใส่รอกนะครับมันจะต้องไม่ควรอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่ามันจะเกะกะกับพวกชุดรอกมากๆเลยนะครับไอ้ตรงชุดนี้เห็นไหมครับก็จะเอาไว้เหน็บสายได้เอาสายเข้ามาเหน็บไว้ตรงนี้ได้นะครับเวลาดึงขึ้นมาเอาสายมาเหน็บไว้แล้วก็เกี่ยวเหยื่อเกี่ยวอะไรแล้วก็ดึงออกปล่อยลงไปนะครับไม่ทำให้เกะกะนะ แล้วก็เนี่ยครับวิธีการใช้งานนะครับถ้ายังไม่เห็นภาพอีกขออนุญาตนะครับยกอันนี้ขึ้นมาคิดว่าเป็นคานเรือเป็นเสาปูนนะครับ เวลานั่นก็เอามันใส่เข้าไปแบบนี้ นะ ขอปรับหน่อย ไม่ถึง อันนี้มันดันใหญ่ โอเค นะครับนี่เอามันใส่เข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็ขันน็อต ตรงนี้นะครับ ล็อกมันให้แน่นอันนี้เป็นเพียงตัวอย่างนะเป็นเพียงตัวอย่างแสดงให้เห็นว่ามันทำงานยังไงนะครับขันตรงนี้ให้แน่นนะครับเมื่อแน่นแล้วนะครับเราก็ใช้งานเลยนะครับแบบนี้วางไปพอปลากินใช่ไหมปลากินเราอยากเอาออกเราแบบอยากจะไปเล่นปลามันลากไปท้ายเรือไปหัวเรืออะไรอย่างเงี้ยเราอยากเดินเล่นนะครับ เอียงขึ้นนิดเดียวแล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับแล้วเราก็สามารถไปเล่นได้ตลอดทั้งลำเลยนะครับและกลับมาเราก็ใส่คืนที่เดิมแบบนี้นะครับแล้วก็กดลงนะครับ นี่ นะ เห็นไหมตรงนี้มันจะเป็นแบบตัวพาดไว้แบบนี้นะครับยกขึ้นดึงออกนะครับแบบนี้มันจะเป็นสลักล็อกไว้นะครับใส่เสียบลงกดลงนะครับก็อยู่แล้วนะครับ ใช้งานง่ายมากนะฮะนะแล้วก็ปรับความยาวได้นะครับได้เยอะด้วยนะครับได้เยอะด้วยปรับความยาวได้เยอะมากกับอีกแบบหนึ่งที่มันแบบปรับขึ้นลงได้อย่างเดียวนะครับปรับความยาวไม่ได้นี่แต่ตัวนี้ปรับความยาวได้เยอะนะครับสะดวกกับบ้านเรานะครับสำหรับที่เป็นเรือไม้หรือเรือประมงใหญ่ๆนะครับ พร้อมใช้งานครับผมตัวนี้สภาพก็ผ่านการใช้งานมาแล้วมีริ้วรอยมีคราบมีอะไรบ้างแต่ว่าโดยรวมแล้วยังสวยนะโดยรวมแล้วยังสวยนะครับ ทั้งชุดไม่เกี่ยวกับตัวนี้นะตัวนี้ผมลองให้ดูนะครับต้องเอาเก็บไว้ที่ร้านนะครับผมนะ ก็ถ้าชอบสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับหรือว่ามีคำถามเพิ่มเติมสงสัยตรงไหนทักมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นคลิปให้ท่านเข้าใจแบบละเอียดง่ายๆขึ้นนะครับผมก็ขอบคุณที่รับชมครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ